มาอยู่ช่วงนี้ครับ
เสียงแซกหวานๆจากอาจารย์ชัยครับ
เจนุ ทำไมไก่ไม่มีปีก
อาจารย์ชัยน้องเมย์คนใหม่
มันบ่สุก
ไก่ไม่สุกลงหม้อหมดแล้วครับ ทำไมทำไมไม่สุกเอา
เอามันไฟอยู่สูงเนาะ
<laughs> เสียนุต้องมาควบคุมไฟเองโอ้ยว่าจะกินอร่อยอร่อย
โอ้ย
เสียนุตัดลงหม้อหมดแล้วครับนี่
โอ้ยนอนางลงมาคนนางผู้หญิงกินเหล้ายังมองมองผู้ชายตาสอดส่องงามไรเด้คนผู้สวยนางน้องที่ตาจองสองแก้ม
นี่ครับ ลงหม้อหมดเลยครับ เนื่องจาก
แก้มหลัง
ไฟเราไม่พอนะ
ชายได้มาพบ
ไม่มีไม้นะครับ
เป็นเพื่อนอายชายเขาเบาชายเขาชาย
เราก็ต้อง เอาลงหม้อนะครับ
สิขอเมาน้ำแน่ใช่บางหลายแท้แท้
นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ได้กินแล้วนะครับ
ยิง กินแล้วสิ่งผู้เด่นใส่มันบ่เซ็นชีสมวดไปทั้งสิ้น
เรื่อยๆครับนี่ครับกำลังเริ่มสุกไปเรื่อยๆนะครับ
พี่รินดื่มไม่เหล้าขาวพี่รินดื่มไม่เหล้าขาว
ก็ไม่เป็นไรครับอยู่กลางทุ่งครับก็ต้องทำใจนะครับบรรยากาศกลางทุ่งก็ประมาณนี้นะครับ
เมียสิ่งที่เมียช้างเมียไทยคนที่ชอบอะไรขอให้คุณบอกมาโซดาหรือว่าเรานอกก็เชิญเติมจอกดื่มเหล้าบางๆดื่มดื่มกินเชิญน้องนางมีโอกาสว่างเราได้มาพบกันมันต้องมีสาวผู้ดีกี่แน่แท้บางหลายแท้แท้จะเห็นน้อง
อ่านี่ครับ บรรยากาศครับโต้ลมหนาวนะครับ วันนี้นะครับ
ผมหลงรัก
สำหรับบรรยากาศทีมงานนะครับ
ชอบเมาคอยที่เบาๆดื่มเหล้าวันนั้นสองคน
ไก่เหลือแค่นี้ครับดูครับ นอกนั้นอ้อ นะครับ
เกือบช็อก
น่าจะเอาไปทำอ่อม
ถ้าไม่เห็นหัวไม่ว่าไก่แล้วเป็นหมู
นะครับ เออ น่าจะเอาไปทำอ่อมนะครับเพราะว่า นอกจากไฟเราก็น่าจะหมดนะครับ น่าจะไม่สุกนะครับ มันตัวใหญ่เกินนะครับ นี่ครับ เสียนุก็กำลัง จะทำนะครับเอาไปอ่อมนะครับ
บ่ได้แดกดอกย่างอ่ะ
ย่างคงมันมันต้องไปย่างอยู่บ้านแล้วก็ทานหลายๆเนาะ
แม่น
มันยังสิอันนี้โอเคกว่าเพราะมันตัวใหญ่เกิน
โอ่งก็เอามาแล้ว
โอ่งก็มา
บ่ได้ว่า
เตาก็มาเดี๋ยวเตาแตก
เอามาพอได้มีว่ามีโอ่ง
เออมันไม่ได้มีโอ่ง
พอได้พูดได้ว่ามีโอ่งกับเตา
เขาเรียกย่างโอ่งตัวนี้
ย่างโอ่ง ย่างข้างโอ่ง <laughs> นี่ครับสุดท้ายก็น่าจะเอาไปอ่อมนะครับ
เออเออ
ดูเดือดใส่มาน้ำรถ
แจ๋ว จิ้มลงเลย
<laughs>
เดี๋ยว
มันเหลือเส้นที่หน่อยๆติดโดกก็ซื้อนั่น
เออ
ซุกอยู่ดอกบัดนี้นี่
สุกแท้ กันว่ากินกันว่ากินมันขึ้นพฤหัสน่ะ
ส่วนสูงบนห้อง
อือฮึ
เอาไป
เย้
สงสัยจะได้เปลี่ยนความคิดใหม่แล้วเด้ มือรุ่นออกมาเด้
นะครับ กับข้าวกลางทุ่งนะครับบรรยากาศแบบความสุขนะครับความสุขเล็กๆนะครับ
เรื่องน้อยจากตาห้างครับ
อ่า
ไม่สุกนะครับ
ไม่เหลือ
ไม่สุกจริงๆครับแดงอยู่ครับ
ไม่เหลือไม่เหลือไม่เหลือ
ปีซ่าก็ไม่ดังต้องแต่งโดนบันหลายเดียววันนั้น
หวานหวานครับหวานหวาน
อ่า รู้ป่ะเนี่ยลวดเส้นเนี้ยใช้ได้ใช้ได้สองงานแล้วเนี่ยลวดเส้นเนี้ย
บรรยากาศนะครับทีมงาน
ว่าสุกว่าใส่
โต้ลมหนาวนะครับวันนี้
ลวดเส้นเนี้ยใช้ได้สองงานแล้วเนี่ยเนี่ยจำได้ป่ะ
เสียนุก็น่าจะ
โอ้แต่มือแรกย่างไก่อยู่บ้าน
อันนี้ออกนะครับ
ไหวแบบนี้ว่าเอาลวดเนาะ ถ้ากันเอาลวดช็อต ช็อตอันช็อตเฟี้ยงไหม ช็อตเฟี้ยงใหม่นะ
เอาไม่พูดแล้ว
เอาดูเสียนุครับสุดท้ายก็ต้องอ่อม เอ้ยย่างนี่คง
สมน้ำหน้าตัวเรา
ไม่ค่อยสุกครับ ย่างไม่ค่อยสุก
ป๊าด
ดูครับเนื้อมันยังยังไม่สุกเลยนั่น
ยังแดงๆอยู่เลย แล้วเอเล่อยู่นะ
แล้วเอเล่อยู่เลย
เปียก ปีไปเนี่ยน่าจะนอนแล้วล่ะ
ทีมเราเนี่ย
คนส่องไฟครับนี่ครับหน้าไฟนะครับอันนี้หน้าไฟ
อันนี้หน้าเนี่ยเนี่ยหน้าหน้าไฟ
เออ
เอาอีก ตายยอดไฟคักว่าเลย
โอ้ใส่รถไม่ต้องพาดอกก็ใส่รถ
ไฟซอดอ่ะนี่
ว้าทีมใส่มาหมด
พอแล้วพอแล้ว
เห็นเราได้ประเทศนี้
เออ
บาดไฟหัวมันไฟหัวมันอ่ะ
มีดจำเป็นนะครับ
คือบอกมีไอ้เด็ดหน้ามาสับ
โอ้โหเอาน้ำเก้าเทลง
เออเอาสูตรเดิมมันนะของเดิมมันพอดีเลยเนี่ย ตะกี้มันเข้มไปหน่อยนึงเอาใส่พอดีเลยน่ะ
เอาว่าเราปรุงเอง
ไม่ต้องไม่ต้องบังเก็บตรง
เราน่าจะปรุงนะครับ
มันแซ่บเลย
เอาไปออมใหม่นะครับ เนื่องจากไม่สุกนะครับ ดูครับ ชิ้นส่วนแล้วก็อยู่นี่นะครับ ดูครับ ยังเป็นมันอยู่เลยนะเนี่ย อร่อยอยู่นะนี่ แต่ถ้ามันสุกนะครับ
มาละ บอลนะ
อกหักมาไก่เนี่ย
โอ้ยมันดังกระติกตกแกแทงแล้วพึ่งนางข่อย
อกหักมาไก่โจเด้อ
ไอยิโนโมโตะ
แต่ยังไม่ถึงแทงกระติกตกแกแทงพึ่งนาง
เหลือแต่ซี่โครงนะครับ
ได้เบอร์ติดต่อ สองมาตรฐานแท้น้องหัวใจกันที่อายหา อยากเป็นแฟนแน่นอนว่าอยากเป็นคนอกหัก ฝากทั้งใจรอรัก สิหาของอายอยู่บ่ สอดคนรอ จนบ่เดียวบางคน
เอาเนี่ยเอามาออมต่อครับ
ที่เจ้าเขียนไว้ บ่เป็นเลยน้อง เห็นผู้บ่าวบ้าน
ใส่อะไรเมื่อกี้
ๆน้ำสั่น
ไอยิโนโม
โอ้ใส่ดูกูเลยเนาะ โอ้
เอาใหม่ไหม
ไม่ไม่ไม่ ใส่ใส่เยอะแซ่บเยอะอืม เสียนุทำอะไรอีกเอา
เป็นตัวสำรอง
เอาลงมาอ่อมนะครับ เชนูเอาเอาหมองนี้ไหมนี่ไหม หันหลังเออ เออนี่แหละ เอาลงมาอ่อมเลยเออ มันสูงยากอยู่ดอก มันโมนั่นทานมันอยู่สูงบด
ยังบอกแค่ พอแค่ได้รอชายสิ
เกี่ยว
เดินข้างเส้นทางชีวิต เฝ้าให้เป็นผู้แค่
อือฮึ โอ้ยตัดเนี้ยอือ
คิดพอ
ลุกแล้วยังปากกินเอา
เออ
เมื่อใดเขาลืมดู
น่าจะเหลือไว้โอ้ยมึงเนี่ยแดงยังคืงอยู่ มันสุกมันสุกยากอยู่ดอกว่าทานเฮามันก็บ่มี
แม่นเลย
โอ้ดูครับ
ก็ได้
เนี่ยอยู่กลางป่าก็ประมาณนี้นะครับ
ไปเอามาบ่ได้กินหรอกย่าง
เออไม่ได้กินย่างแต่ว่ากินได้อ่อมอ่อมก็อร่อยนะ อ่อมอร่อยมากนะครับ ครั้งแรกที่ผมกินนี่อร่อยมากครับอ่อมเลย อร่อยจริงๆนะครับ
คันเบียร์บ่พอเหล้าในกระป๋องสี่เหลี่ยมเด้อ
<laughs>
ลวกลวกลวกยังไง
นากล้องไปแล้วบ่ บ๊ายบายบ๊ายบายนากล้องบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่นากล้องน่าจะไปนอนแล้วนะครับ เออเอาไว้จริงๆละชนุ
อร่อยแน่แท้จริงผมชูรสซองหนึ่ง
เมื่อใดเขาลืมดูแล ขอสิทธิ์
ชุดนี้น่าจะได้กินนะครับ
เอาเบียร์บ่ เนี่ยล่ะ
อกหักมักอายเด้อ
เราเบียร์ไปใช้ว่า เราเฟียงไปสองขวด เกิบลาเสีย
ขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ
ล่างเยอะ ใส่อย่างเดียว
ปวดเงี้ยวด้วยผมว่าอยู่เลย วีโอมาแล้วหนึ่งขวด
โอ้ยกูว่าอยู่มันเหลือหลายอยู่บักห่านี่มันเอาเสียงไว้กินเลยนี่
คือจึงเปลี่ยนบ่มี ไม่คำนางำลงใส่ขี้ดิน คือจึงนกตายตกตอนฟ้า
อ้าว
มองฟ้า
สุกแน่นอนครับ
ไป
งานนี้
บ่ควรคู่รจนาน้องใจประสงค์ห้ามกลางป่าตัวว่าดกคนใจบ้งปลิว
อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับสงสัยจะไม่ได้กินอร่อยแล้วผมว่านี่
จากน้อง
นะครับ น่าจะได้กินอ่อมแทนนะครับ
เจ้า
เนื่องจากว่า ไม้เราก็ไม่มีครับ
เบียร์มันยังว่าเปิด
นับไปบ่แน่แน่นอนหัวใจเจ้า
เดินหาแล้วนะครับ ไม่มีนะครับ น่าจะได้กินแค่อ่อมนะครับ
ผิดที่เฮานั้นคิดไปไกล อวดเป็นพญาตาสอง
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ
ใจเป็นคู่
ขอรับประทานอาหารก่อนนะครับ แล้วก็จะเข้านอนพักผ่อนนะพรุ่งนี้ลุยงานแต่เช้านะครับผม ก็ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่น่ารักทุกคนนะครับ บ๊ายบายครับ
หมดดอกสองคำ